ผมเห็นทีมงานของผู้ใหญ่ไก่มาเยอะเลยวันนี้
ตี
มาเยอะเลย
ยกห้าแล้ว เวลายังเหลือ อย่าเพิ่งสลบ สงครามยังไม่สงบอย่าเพิ่งนับศพทหาร เมื่อท่านได้ขึ้นจากน้ำจะเฝ้าซองขอบกัน เป็นผู้กัน เก่งสยามเป็นผู้กัน สู้กันสู้กันตีกันไป อย่ารอ
บวกแล้ว
รอไม่ได้แล้ว อาวุธเท่านั้นที่เป็นคะแนนของกรรมการมา
เอาละ
นี่ เว้ย
อย่าช็อตนะอย่าเหยียบสายไฟนะ
เฮ้ย เออ เฮ้ยหนูกับพี่ ไม่ยอมรักนะ ทัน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  ดูเขาดูเขา จริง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 ยกที่ห้าลูก อ่ะไม่ละความพยายาม สู้กันสมศักดิ์ศรีมาพอดีโอ้ย ทัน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  หัวใจอายเพียเด้อลาตี มา โอ้โห นี่คือคู่มวยที่ถูกคู่ คนละเม็ดคนละดอกว่าไปว่าไป เล่าเลยแล้ว เฮ้ย โอ้โห วีระน้อยเกียรติตะวันชัย เล็กบ้านลาดบอลสกลประกอบมวยได้สุดยอดโอ้ เฮ้ย โอ้โห นี่คือภาพที่สวยงามครับ